สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับเช้าวันพฤหัสที่ 10 ตุลา 2024 นะครับเป็นไงครับเมื่อคืนนี้ครับราคาทองคำครับปรับตัวลดลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลุดแนวรับ 2630 ลงมาเรียบร้อยแล้วครับแล้วลงมาเกือบๆจะถึง 2,600 แล้วนะครับแล้วก็ลงมาถึงโลได้ถึงราวๆ 2,605 ซึ่งเป็นโลที่สูงกว่าเมื่อวานก่อนหน้านิดนึงครับแต่เช้านี้ครับราคาเริ่มดีดกลับครับขึ้นมาอยู่ที่ราคา 2,609 เหรียญโดยประมาณนะครับผมแต่ภาพรวมมาดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างครับภาพแรกครับมาดูกันครับในส่วนของกราฟเองครับเครื่องมือ RSI เองนะครับเข้าสู่เขต oversold แล้วนะครับผมทะลุลงมาแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเริ่มมีการ rebound ทางเทคนิคเริ่มมีเกิดขึ้นเช้านี้เองตัวกราฟเทคนิคเองก็มีสายสัญญาณที่เป็นสีเขียวขึ้นมานะครับอาจจะเกิดการ rebound ขึ้นมาได้บ้างแต่ในส่วนของ MACD เองครับก็ยังคงอยู่ในพื้นที่ที่ยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วครับแต่ภาพนี้โดยรวมแล้วเป็นภาพที่ผมชอบและรู้สึกว่ามันสวยงามมากสำหรับราคาทองคำนะครับเหตุผลเพราะอะไรครับการที่เขาปรับตัวขึ้นมาแรงครับจากราวๆ 2,300 เหรียญจนขึ้นมาถึง 2,680 เหรียญตรงนี้เนี่ยครับกว่า 300 เหรียญแล้วโดยที่ไม่มีการพักฐานหรือไม่มีการเบรกทำกำไรบ้างเลยเนี่ยทำให้แรงซื้อที่จะมีเข้ามาเนี่ยมันก็เริ่มลดน้อยลงนะครับและผู้ซื้อรายใหญ่อย่างจีนเองก็ลดการซื้อของเข้าไปในประเทศนะครับแต่ก็ยังดีครับที่มีตุรกีกับอินเดียครับที่เข้ามาเป็นผู้เล่นที่กลับมาซื้อทองเข้าไปเป็นทุนสำรองของประเทศตัวเองมากขึ้นทั้งคู่นะครับผมซึ่งตรงนี้เองจะเห็นได้ว่าครับราคาทองคำเองก็เลยยังไม่หลุดต่ำลงมากว่า 2,600 เหรียญแต่มองว่าก็เป็นสิ่งที่ดีครับว่าถ้าราคาทองคำหลุดออกมาอีกทีนะครับ 2,600 เหรียญแล้วลงไปได้จนถึง 2,550 หรือลงไปถึง 2,500 เหรียญได้อันนี้จะเป็นสิ่งที่สวยงามมากครับสำหรับการขึ้นรอบหน้าที่เป้าหมายปีหน้าหลายๆคนมองกันไปถึง 2,900 จนถึง 3,000 เหรียญนะครับมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากครับภาพโดยรวมทางเทคนิคจะฟ้องในลักษณะนั้นแต่ถ้าไม่ไปก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยครับลงมาแล้วถึงจุดที่น่าจะซื้อเบื้องต้นแบ่งเงินจากพอร์ต 10-20% ของคนที่ลงทุนทองครับผมว่าแถวนี้น่าซื้อแล้วแล้วถ้ายิ่งเป็นคนที่ แลกไทยบาทมาแล้วนะครับจากตอนที่หลุด33 บาทไปแล้วยิ่งน่าซื้อเข้าไปใหญ่ครับเพราะยังไงเราก็มีกำไร1เด้งจากไทยบาทแล้วแล้วก็มารอตรงนี้อีก1เด้งนะครับผมแต่ถ้าลงอีกแล้วครับก็รอซื้อได้ครับ 2,550 2,580 2,550 ลงไปถึง 2,500 เหรียญก็ยังเป็นจุดที่น่าซื้ออยู่เพราะในระยะยาวแล้วก็ยังไม่เห็นเทรนด์ที่จะเปลี่ยนไปในส่วนของราคาทองคำนะครับนอกจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่เกิดขึ้นนะครับแล้วมีการพลิกโผนะครับจากการที่ตอนนี้กมลาแฮร์ริสเป็นคนนำอยู่ในโพลนะครับเป็นกลับมาเป็นโดนัลด์ทรัมป์อีกครั้งหนึ่งอาจจะเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นบนโลกใบนี้พร้อมกับอีลอน มัสก์และอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับราคาทองคำก็ได้อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะครับแต่ถ้าโดยปัจจุบันทันด่วนตอนนี้แล้วภาพโดยรวมยังดูดีครับบอกได้เลยว่าทองคำน่าซื้อสำหรับคนที่เล่นทองไทยครับเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่เราคุยกันไปแล้วบอกไปแล้วครับว่า USD ไทยบาทขึ้นมาถึง แนวต้านของเขาแล้วนะครับผม 33.5 เหมือนที่เราคุยกันไว้เลยนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เบรกขึ้นไปได้นิดหน่อยครับ แล้วก็เริ่มมีแรงเทขาย RSI เข้าสู่พื้นที่overbought ค่อนข้างมากแล้วนะครับผม ตอนนี้เองครับ โอกาสที่จะขายทำกำไรลงมาสำหรับ USD ไทยบาทมีสูงครับ ท่านที่ สนใจในการเทรด USD ไทยบาทก็มีนะครับในตลาดฟิวเจอร์บ้านเราครับ TFEX USD ไทยบาทฟิวเจอร์ซีรีส์ใกล้กับซีรีส์ไกลก็น่าสนใจนะครับ Liquidate volume การซื้อขายก็มีพอสมควรครับ เงินลงทุน margin ขั้นต่ำก็ไม่ได้สูงมากนะครับผมตรงนี้เองก็น่าสนใจ ถ้ามีโอกาสก็ลองดูกันนะครับ เปิดบัญชี short ลงมาได้นะครับสำหรับ USD ไทยบาทครับ แนวรับ 33 บาท มีโอกาสจะเกิดขึ้นนะครับ รวมไปถึง 33.2 ในส่วนนี้นะครับ และเหตุผลนะครับสำหรับราคาทองคำไทย ถ้าราคาทองคำไทยนะครับ ตัวของ USD ไทยบาทแข็งค่าขึ้นมาด้วยนะครับ รวมไปถึง spot ทอง อ่อนลงมาแล้วนะครับ หรืออาจจะมีแรง rebound นิดหน่อยแล้วลงต่อ มันก็จะเป็นโอกาสซื้อของคนที่จะซื้อ USD ขอโทษนะครับ ทองไทยในราคาที่ต่ำกว่า 41,000 บาทได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เองครับเช้านี้ราคาก็อยู่ที่ราวๆ 41,200 ราคาก็อยู่ราวๆที่ 400 บาทนะครับสำหรับส่วนราคาทองคำไทยเช้านี้นะครับ ซึ่งผมมองว่ารอหลุดลงมาก่อนก็ได้ครับ หรือถ้าใครใจร้อนขายทำกำไรไปแล้ว อยากจะซื้อเก็บกลับมาบางส่วนสัก 10%ก่อนก็น่าสนใจครับ 41,350 ลงมาค่อยซื้อนะครับผมแต่จะให้ดีครับ เหมือนที่บอกครับ รอ 41,000 หรือ 4 39,800 แถวนั้นนะครับ อาจจะมีให้เห็นก็ได้ในช่วงปลายปีนี้นะครับ ที่จะเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้ครับ ตัวถัดมาครับเหมือนที่ตามกันมาตลอดครับ ตัวของ Dollar Index เอง ซึ่งจะมีผลกับทั้ง USD ไทยบาทและตัวของทองคำครับเป็นยังไงครับ ก็ดันขึ้นมาได้ครับ แต่ก็ไปต่อไม่ได้ครับ แต่ก็เข้ามาอยู่แถวแนวต้านที่เราคุยกันไว้แล้วครับสำหรับที่เราถ้าใครตามมาตลอดครับแถวแถว103 ดอลลาร์นะครับผมซึ่งตรงนี้เองครับก็อาจจะเกิดแรงเทขายขึ้นมาได้แล้วนะครับสำหรับตัวของ Dollar Index เองครับเพราะว่าตัวของเศรษฐกิจสหรัฐเองก็คงไม่อยากจะให้ตัวของดอลลาร์แข็งค่ามากเกินไปนักนะครับ ซึ่งก็จะส่งผลต่อการส่งออกหรือการนำเข้าของตัวเองเองนะครับ ซึ่งถ้าทำให้ตัวเลขของดอลลาร์สหรัฐไม่แข็งค่ามากนักจนเกินไป ก็จะส่งผลดีกับเศรษฐกิจสหรัฐเหมือนตัวเลขที่เราเห็นกันนะครับว่าเมื่อวันก่อนที่ออกมาเป็นยังไงครับ ตัวเลขขาดดุลการค้าสหรัฐดีขึ้นถึง 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงมากนะครับกับนโยบายที่เงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงตรงนี้ครับ แล้วก็จะมาดูอีกตัวหนึ่งครับ จะเห็นได้ว่าราคาทองคำครับจากการมีการเก็งกำไรในเรื่องของ ความตึงเครียดในตะวันออกกลางครับ ราคาก็ขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับในเวลาอันสั้นครับ แล้วก็เกิดแรงเทขายลงมาอย่างรุนแรงเหมือนกับตลาดหุ้นจีนและฮ่องกงครับ แต่เมื่อวานนี้ครับตัวเลขของน้ำมันคงค้างในสหรัฐเองครับเพิ่มสูงขึ้นกว่าที่คาดการไว้กว่า 2 ล้านบาร์เรลนะครับ ซึ่งตรงนี้เองครับก็ทำให้ราคาปรับลงมาแล้ว แต่เช้านี้เกิดแรง rebound ขึ้นมาเหมือนภาพที่เห็นครับ ซึ่งตรงนี้เองผมมองว่าก็อาจจะเป็นโอกาสนะครับ ค่อยๆทยอยเก็บครับ ยังไงยังมองว่าระยะกลางถึงยาวถ้าความตึงเครียดยังมีอยู่แล้วหลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเห็นราคาน้ำมันกลับขึ้นไป high ในระดับ 80 เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรลก็มีค่อนข้างสูง ซึ่งตรงนี้เองก็ต้องลองติดตามกันดูให้ดีครับ และเป็นเหมือนที่บอกกันเลยครับ ตลาดหุ้นสหรัฐเป็นไงครับ เมื่อคืนนี้ครับ all time high แทบทุกตลาดครับ หลายๆคนที่ลงทุนในตลาดหุ้นดาวโจนส์ในตลาดหุ้น S&P หรือ NASDAQ ก็น่าจะ happy นะครับปิด all time high ไปหมดเลยนะครับผมบวกกว่า 400 จุดสำหรับตัวตลาดหุ้นดาวโจนส์ก็เหมือนที่เราบอกแหละครับว่าเป็นจังหวะที่น่าซื้อครับสำหรับ 2 ตลาดหุ้นนี้ก่อนที่จะเข้าสู่อาทิตย์สุดท้ายของการเลือกตั้งอาจจะมีแรงเทขายอะไรกลับลงมาอย่างรุนแรงก็ได้แต่ทั้ง 2 ตลาดครับต้องบอกเลยครับว่าเป็นสิ่งที่น่าตกใจอย่างยิ่งครับถ้าใครไปตามดูนะครับสำหรับพวกกองทุน ETF ที่ลงทุนทั้ง 2 ตลาดที่เป็นกองทุนใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นตัวของ UTED เองหรือ XLU เองครับเจอแรงเทขายลงมาอย่างค่อนข้างหนักเลยนะครับในพวกกองทุน ETF ซึ่งตรงนี้เองก็ต้องระวังให้ดีนะครับว่าการเป็นขึ้นสูงพวกนี้กลายเป็นว่ากองทุนใหญ่ๆกลับเริ่มมีแรงเทขายกลับลงมามากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่านที่จะซื้อต่อไปก็อาจจะดูจังหวะนิดนึงหรืออาจจะรอก่อนก็ได้นะครับเพราะว่ายังไงก็เหมือนที่บอกครับการเลือกตั้งประธานาธิบดีมีผลอย่างยิ่งครับเพราะจะส่งผลต่อทิศทางเศรษฐกิจสหรัฐและนโยบายในการใช้ เรื่องของการเงินในอนาคตนะครับและก็มีข่าวแพร่ออกมาเรื่องที่ว่า ช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะครับความใจดีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ครับมีการส่ง เชือกเช็คตรวจไปให้กับท่านปูตินด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เองครับอาจจะทำให้เห็นได้ว่าถ้าการที่เลือกทรัมป์มาความรุนแรงในตะวันออกกลางอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราเห็นเหมือนกับกัมลาแฮร์ริสที่อาจจะรับช่วงต่อจากโจไบเดนก็ได้เศรษฐกิจสหรัฐอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีกว่าที่คิดเยอะนะครับรวมไปถึงเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ที่ค่อนข้างตึงเครียดอยู่ในปัจจุบันก็ได้นะครับไม่ได้ออกมาเชียร์ทรัมป์นะครับแต่ลองดูกันครับและสุดท้ายเลยครับมาดูครับตลาดหุ้นไทยครับวันนี้เองครับก็น่าจะตามตลาดหุ้น สหรัฐนะครับก็คืออาจจะมีแรงบวกกลับขึ้นไปแล้วนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทยครับเพราะว่าเนื่องจากแรงนักลงทุนต่างชาติขายออกมาติดต่อกันหลายวันแล้วนะครับ7วันทำการแล้วรวมถึงในเรื่องของ USD ไทยบาทที่อ่อนค่าขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแต่ตัวของ Set Index เองครับไม่หลุด 1,440 ได้นะครับตอนนี้ก็มีโอกาสที่เขาจะขึ้นไป test แนวต้านถัดไปที่ 1,480 จนถึง 1,520 โดยประมาณนะครับแต่อย่างโดยรวมครับก็อาจจะมองว่าถ้าไม่มีเรื่องของ การเมืองไม่มีในเรื่องของการลงถนนเข้ามายุ่งเกี่ยวมากขึ้นนะครับโอกาสที่ตลาดหุ้นไทยอาจจะกลับมามีแรงซื้อจากนักลงทุนต่างชาติในเวลาอันใกล้นี้ก็อาจจะมีเข้ามาแล้วนะครับเนื่องจากว่าอะไรครับการที่ตัวของดอลลาร์ครับแข็งค่าขึ้นมากนะครับก็อาจจะทำให้ช่วงท้ายๆอาจจะมีแรงอ่อนค่าลงมาแล้วเงินอาจจะไปหา fund flow ใน สินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่ได้สูงอยู่ซึ่งตัวของดอลลาร์ไทยบาทเองหรือ SET Index เองก็อาจจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนต่างชาติในระยะสั้นที่เข้ามาเก็งกำไรเพราะฉะนั้นสำหรับนักลงทุนไทยเองแล้วครับก็ลองดูกันนะครับว่าการเก็งกำไรระยะสั้นซื้อตามไปนะครับสำหรับหุ้นตัวที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโรงไฟฟ้าหรือจะเป็นกลุ่มในเรื่องของ อุปโภคบริโภคหรือค้าปลีกต่างๆนะครับก็อาจจะเป็นการทำกำไรได้ในระยะสั้นนะครับและกลุ่ม dividend ต่างๆที่ออกมานะครับก็ลองดูกันครับไม่ว่าจะเป็น DIF หรือ 3BB เองนะครับก็อาจจะเป็นโอกาสการลงทุนของท่านในช่วงนี้หลังจากช่วงนี้แล้วเองก็ต้องระวังความเสี่ยงนิดนึงนะครับยิ่งใกล้สัปดาห์หน้านะครับรวมไปถึงสัปดาห์สุดท้ายที่ใกล้การเลือกตั้งอันนั้นเองอาจจะทำพอร์ตให้ว่างเก็บไว้ก่อนนะครับเผื่อมีจังหวะอะไรที่เกิดการหวือหวาแล้วตลาดปรับตัวลงแรงได้ค่อยมาเลือกช็อปกันอีกทีหนึ่งจุดนี้ใครทำกำไรได้ก็ทำไปก่อนนะครับ ยังไงนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดศึกษาความเสี่ยงทุกครั้งนะครับ ก่อนการลงทุนนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ในตัวของ เพจนี้เองหรือในส่วนที่เราทำกันไว้ในส่วน Nugget Club 999 นะครับ การให้ข้อมูลดีๆ ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรจากท่าน ยังไงฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ